วันนี้มาเล่นโคลนกันค่ะ รับรองว่าสวย นี่ค่ะ เอเปก กลาเชี่ยล มารีน มัด ซึ่งมีเนื้อโคลนเป็นสีเขียวค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีผิวมัน หรือมันบริเวณ T-zone เป็นพิเศษ สามารถใช้ เอเปก กลาเชี่ยล มารีน มัด พอกหน้าเพื่อดึงเอาสิ่งสกปรก น้ำมันตกค้างใต้ผิวออกมาได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ เอเปก กลาเชี่ยล มารีน มัด ช่วยดูดซับสิ่งสกปรก รวมทั้งเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วออกจากผิวได้อย่างหมดจดเลย และที่สำคัญไม่ทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นด้วยค่ะ จุดสีเข้มพวกนี้คือสิ่งสกปรกใต้ผิว รวมถึงไขมันส่วนเกินที่ถูกดึงออกมา จากนั้นก็ล้างโคลนออกให้หมดเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง อยากมีผิวสวยใส ต้องมีโคลนสีเขียวติดบ้านไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ